ผมสวัสดีครับ อาจารย์นกเขา มื้อนี้วันที่วันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคม สองห้าหกหกครับผมผมมีโอกาสได้ออกมาครับผม นี่ครับไม้ปลาครับผม นี่คือสวนย่างครับ นี่คือสวนมันปลูกไม้ครับผม นี่คือปลาขางมันครับผม ผมเดี๋ยวเอานกไม้ออกมาครับมื้อนี้แต่เช้าเลยครับผมตอนนี้เจ็ดโมงสิบนาทีแล้วครับ ผมใส่อยู่ประมาณสิบห้านาทีครับผม บ่ได้คู่บ่ได้หยังเลยครับผมลงกินอยู่หมองนี้ครับผมนี่ ขึ้นค้อนเหยียบเลยครับผมนกไม้เจ้าเงาะป่าครับผม ขาล่มครับผมตัวนี้ เล่งๆครับผมคู่ขาคู่ขาเลยครับผมโกโก้โกโก้โก้เลยครับผมถือทั้งถือถือเลยทั้งเหียกทั้งคู่ครับผม นี่ครับนก นี่ครับหมองป้ายมือผมนี่ครับนี่นี่นี่ครับ ผมใส่อยู่ในหิมปลานี่ครับลงกินนี่ครับผม นกฝึก คู่ สองยกคืนเหยียบเลยครับผม นี่ครับดำๆนี่ครับ นี่ครับดีนตับตาบอยู่นี่ครับ นี่ครับอาจารย์ นี่ครับนั่นครับ ปลายมือผมนะครับ ประมาณสามเมตรครับผม วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหกครับผม นกแอบตัวนี้ออก นี่คือเทือที่เจ็ดแล้วครับผม ออกเทือที่เจ็ดแล้วครับ ขาล่มครับผมตัวนี้ซื้อเพิ่นบักเงาะป่าเพราะได้เพิ่นมาในป่าครับผม นกนี่เพิ่นอยู่ในป่าอยู่ในดง ส่วนแล้วนี่เพิ่นบ่ค่อยญาติมาไหนครับผมนี่ครับบรรยากาศทำเลครับผม นี่คือสวนมันครับผม นี่คือสวนมันครับนี่ครับสวนมันครับนั่นสวนย่างครับผม สวนบ้านผมอยู่ทั้งนี้นะครับเด้อนี่เลยสวนยางไปอีกหน่อยหนึ่งครับผม มาติดบ้านห่างจากบ้านประมาณกิโลหนึ่งครับผม นี่ครับเพิ่น ยังคู่เอาอยู่ครับผมขนาดนกไม้ได้นี่ครับผมจะเลยตัวแหลกของเพิ่นครับผม เอาจัด อนาคตสดใสครับผมเสื้อได้เลยครับนกตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับหมกปลายมือผม นี่ครับคู่จวดๆเลยครับผม นะครับสะเลยนอนอักลากอยู่นะครับผม <laughs> โอ้ย นี่คือไฟที่เจ็ดของเพิ่นครับผม นกตัวนี้ อายุก้งผมแอบครับ สองปีกับสามเดือนครับผม เพราะนกนกผมมันหลายครับ อาจารย์ นกผมมันหลาย นกต่อกับหาหกต่อแหละครับนกฝึกนี่ว่าสิบห้าต่อฝึกครับผม มีแต่บักปีสองปีขึ้นเลยครับ สามปีมีอยู่สองตัวครับผมวันแอบครับ จัดจานครับล่มครับผม ตอนนั้นผมไม่ต้องฝึกยากครับผมผมไล่ใส่ปะเนียดเอาออกปลาเลยครับ เพราะผมเชื่อมั่นว่าจังไดก็ขันครับ ตอนนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ <laughs> ผมเชื่อว่าจังไดก็ขันครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่า เอาไว้ต้นๆเนี่ยครับผมพอมันได้ อ่า นี่ครับ นี่ครับเสียงคู่ครับกอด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 ได้แหงเหียกนี่เร่งดีขนาดเลยครับผม ทั้งขัดทั้งหนุนครับผมครบเครื่องครับก้างไม่ไงครับผมต้อง อ่าฝึกตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับคู่โกโก้เลยครับผมสเลยตัวแรกในชีวิตของเขานะครับผมแต่ออก นี่คือครั้งที่เจ็ดครับ จวดจาดทุกไม้ครับ สามไม้สี่ไม้ก็ใส่มาแล้วครับผมถอดเสียบถอดเสียบเลยครับผม ครับผมขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งไปอีกเบิ่งครับ